สวัสดีครับ
สบายดี
สำริดปู่กับหลานน้อยครับผม
มินตรา สาวลาว
<coughs> มาพ้อกันยามมื้อเช้าครับมื้อนี้วันที่สิบสองวันจันทร์นะครับ มากินข้าวเว้ากันคือเก่านะครับผมกินข้าวนำกันอ่าอ่ะจวดๆกันก่อนนะครับขั้นแรกมื้อนี้อาหารมื้อนี้ก็มี
เมนูมันหยังนะ เขาเอิ้นว่าแม่นหยัง
อ่า
หึ
เอ่อมะระยัดไส้นะครับนึ่งนึ่งบ่
แม่น
นึ่งแล้วก็ต้มดูกหมูมะระคือกันนะครับต้มจืดดูกหมูนะครับ
อดีมันเหลือ
อ่ะมาจวดๆนำกันครับพี่น้องเช้ามื้อนี้เนาะอ่ะเอาขึ้นมาทั้งหารคนดีกว่า
กะแล่ง กะแล่งนัวมาอีก
หือ
กะแล่งนัว
หือจะแรงไงมันก็แรงโลดอืมเฮ็ดจั่งใดบ่ได้เดะถ้วยกับบ่วงช้อนกับส้อมมันก็กระทบกันเป็นเรื่องธรรมดาบ่แน่นอนครับทุกอย่างบ่แน่นอน
แม่น
เมื่อวานนี้ฝนตกมื้อนี้แดดจ้า
ชีวิตเปลี่ยนไปทุกมื้อล่ะ
เมื่อวานอาจจะสุขมื้อนี้อาจจะเศร้ามันบ่แน่นอนนะครับ
เห็นเช้าทุกมื้อบ่แม่นหวา
หือ
เห็นเช้าทุกมื้อบ่แม่นหวา
พอตื่นเช้าพอเพิ่นตื่นเช้ามันตื่นเช้าอยู่แล้วความตื่นเช้าหรือตื่นสายแต่เช้าขึ้นมาของแต่ละมื้อมันเจอบ่คือกันปัญหาของแต่ละมื้อบ่คือกันถ้าสิไล่เริ่มต้นจากดินฟ้าอากาศบ่มีทางคือเก่าครับพี่น้องบรรยากาศดินฟ้าอากาศบ่คือเก่าจักมื้อ
โดนบ่ได้กินแกงจั่งซี้ถือว่าแซ่บว่ะ มื้อนี้อาจสิ สิกินข้าวหลายอยู่ <laughs>
ลางมื้อตื่นขึ้นมาก็สิชื่นลางมื้อตื่นขึ้นมาก็สิเมื่อยล้าเป็นเรื่องธรรมดานะครับจากสิ่งแวดล้อมการงานนะครับการงานของแต่ละมื้อบ่คือกันสิ่งแวดล้อมของแต่ละมื้อก็บ่บ่คือกันคือกัน
เออ มัน มันบ่นั่น เออ แซ่บว่ะ
แม้กระทั่งชีวิตของเราเองนะครับบ่บ่ต้องบ่ต้องไปเทียบหยังหลายนะครับบ่ต้องเทียบหยังหลายบ่ต้องไปคิดใส่เรื่องราวโลกภายนอกนะครับเอาโลกภายในของเราเนี่ย คือในร่างกายของเรานี่ครับพี่น้อง พี่น้องคิดว่า เอ้อ มื้อนี้อยู่ดีสำบายแล้วสิอยู่ดีสำบายตลอดไปบ่ครับ บ่เดะ เจ็บหัวปวดท้องเป็นไข้เป็นหนาว ในแต่ละมื้อบ่คือกันนะครับ ถามว่าพี่น้องอยากเป็นบ่ บ่เดะ บ่มีผู้ใดอยากเป็น บ่มีผู้ใดอยากเจ็บอยากป่วยอยากเป็น ในร่างกายเนาะครับ บ่อยากเมื่อยอยากล้า เกิด อั่น ตื่นเช้าขึ้นมาก็มีต้องการแต่ความสดชื่นแจ่มใสนะครับ แต่มันก็เป็นไปบ่ได้นะครับ คือตาม ตามมื้อตามวันตามธรรมชาติที่มันจะเป็นไป แต่ยังดีใจอยู่นะครับที่ อ่า เกิดขึ้นมาเป็นมื้อนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่ อ่า มินตามีแนว สิเล่าสู่เพิ่นฟังบ่ มี มีเรื่อง มีเรื่องหยังบ่มื้อนี้ เพราะว่ามันบ่มีประเด็นอิหยังเว้าเดะ
บ่มีเรื่องหยังสิเว้า
บ่มีเรื่องหยังเว้า เป็นหยังมื้อนี้หน้าตาคือทรงเศร้าเศร้า
มีแนวคิดหลาย
แนวคิดหลาย
ปวดหัว
ส่วนมากก็จะคิด อั่น แนวใดที่ว่าเฮ็ดให้เป็นทุกข์หลายที่สุด ส่วนมากภาพรวม
ครอบครัว
ครอบครัว ปัญหาครอบครัวมีซุ ซุบ้านล่ะครับพี่น้อง มีซุเรือน <coughs> บ่มีคำว่าผู้ใดสิบ่มีปัญหาครอบครัว ความสุขเต็มร้อยบ่มีดอก นอกจากว่าเราต้อง อ่า ทำตัวให้อยู่กับปัญหานั้นได้ มันค่อยจะอยู่รอดนะครับ ถ้าซีเรียสเกินไป ถ้าคิดเป็นจริงเป็นจังหลายเกินไปเนี่ย หาความสุขบ่มีนะ ใน ในชีวิตนี่บ่มีเลยล่ะ ตื่นเช้ามาอาจจะได้ยินข่าวบ่ดีนะครับ ในบางมื้อนะครับ แต่ละมื้อบ่คือกัน
บ่ได้ตำอันหมากเผ็ดมา มาจิ้มอะ หมากเนี่ย เขาเอิ้นหมากหยัง
เลย
หมากนี่ หมากมะระ บ่
มะระ กินอาหารแบบสมุนไพร ฝนตกคัก ตกคักตกแน่พายุยังถิ่มเข้ามาอีกอยู่
บ่ตกแล้วแต่
อืม
เซาแล้ว
พยากรณ์ลืมเข้ามาอีกแล้ว
มื้อใด
นี่ละลูกใหม่ที่เข้ามานี่ละ หลายๆพื้นที่ก็น้ำท่วมกันไปครับรับกันไป ยำดูกัน มะระนะครับ มะระยัดไส้ด้วยหมูสับ แล้วก็หนึ่ง <coughs> การที่เราเจอปัญหานะครับ เจอปัญหาในแต่ละมื้อ ผมคิดว่าทุกคนเจอปัญหาเบิด แต่ว่าเราจะอยู่กับปัญหาได้บ่ เราจะแก้ไขปัญหาได้หรือบ่ อันนั้น อันนั้นเป็น คือเป็นเรื่องที่สำคัญต่างหากครับ ในเมื่อเจอปัญหา ก็บ่ควรเก็บไว้ผู้เดียวนะครับ ถ้า ก็คือจั่งที่เพิ่นว่า อยู่เป็น เป็นคู่ เพิ่นว่าเป็นคู่ชีวิต มีหยังปรึกษากัน มีหยังเว้าสู่กันฟัง เว้าสู่หนักอกหนักใจหยัง มีเรื่องราวหยังเว้าสู่กัน ฟังแล้ว เราจะมาช่วยกันแก้ไขปัญหา ดีกว่าคิดอยู่คนเดียว หมกมุ่นอยู่คนเดียว อมความทุกข์อยู่คนเดียวนะครับ
ถ้ามีแนวคิดหลายน่ะ เรา เราเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังก็บ่ บ่มีกำลังใจสิเฮ็ด
แม่น
แม่นบ่
ยิ่งคือจั่งของข้อยนี่เนาะ ยิ่งเป็นงานที่ใช้อารมณ์ในการเฮ็ด ซึ่งเป็นอารมณ์ คือคนเฮ็ดเพลงนะครับ คนเฮ็ดเพลงนี่ก็ต้อง
คือกันหมด เฮ็ดงานอิหยังก็ ก็ช่าง
งาน งานก็ยังว่า บางงานก็ยังว่าจำใจ จำใจเฮ็ด จำใจเฮ็ดได้ แต่ว่าส่วนงาน งานเพลงน่ะ มันต้องใช้ความละเอียดอ่อน ใช้ความรู้สึกลึกลึกเฮ็ด ก็คือเรา เราดำไร่ดำนา ก็ดำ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 ไป มันก็แล้ว แต่ว่าเรา เราบ่ได้ว่าใช้ความรู้สึกก็คือ เออ ทน ทนเฮ็ดไปก่อน ทนเฮ็ดไปมันก็แล้ว คือเฮ็ดงานก่อสร้างก่อหยังเทปูนเทหยังก็เทไปเทไปเทไปก็เฮ็ดคือใน ในสิ่งนั้นมัน มัน มัน มันเฮ็ดได้มันคนละรูปแบบ แต่ว่าในการด้านสร้างจินตนาการคือจั่งสร้างงานศิลป์คือจั่งงาน งานเฮ็ดเพลงน่ะ มันต้องใช้ความรู้สึกนะครับ ใช้ความรู้สึกร่วมมากมาก แต่แนวที่เฮ็ดได้นะครับบัดนี้ แนวที่จะเฮ็ดแล้วก็ยืนหยัดต่ออาชีพของเจ้าของได้ก็คือความซื่อสัตย์ เราต้องมีความรักแล้วก็มีความซื่อสัตย์ต่องานของเจ้าของนำ ซื่อสัตย์ต่อผู้ที่เพิ่นไว้วางใจผู้เพิ่นอุปการะ อุปการะที่เพิ่นมาเฮ็ดงานนำเรา เราต้องอะ ซื่อสัตย์ต่ออาชีพเจ้าของนะครับ คืออย่างผม ผม ผมถือคำว่าซื่อสัตย์มาก ผมจะบ่ข้ามงานเพลง ผมจะบ่ข้ามคิวนะครับ ผมสิบ่ข้ามคิว ผมสิบ่ขี้ตั๋ว ผมเว้าอิหยังเว้า เว้าจริงเบิดนะครับ ผมเว้ากับคนเว้า เว้าความจริง แล้วก็อธิบายด้วยเหตุผลทุกทุกคน ทุกทุกเจ้าที่มาเฮ็ดงานนำแล้ว เขาเจ้าเห็นความจริงใจ จริงใจของเรา เห็นความซื่อสัตย์ของเรา เห็นความเอาใจใส่ของเรา แล้วเขาเจ้าก็จั่งค่อยมาเฮ็ดนำเราดู๋ดู๋นะครับ คือเมื่อวานนี่เต็มเลยนะ
แม่น
เมื่อวานรถ รถเกือบบ่มีหม้องจอดนะครับ หน้าบ้านผมเต็มเลย <laughs> มีแต่รถก็โกโก้นั่นแหละ <laughs> จักมื้อหนึ่งมีความหวังครับ จักมื้อหนึ่ง <laughs> รถโกโก้ก็คงสิได้มาจอดหน้าบ้านของเจ้าของ คันเป็นคันของเจ้าของคงจะได้มาจอดหน้าบ้านเจ้าของนะครับ
วันที่สิบเจ็ดเราไปซื้อ
<laughs> อ่ะ เริ่มผ่อนคลายนะครับ เริ่มผ่อนคลาย
มาปลอบใจตัวเองก่อนตั่ว แม่นบ่
วันที่สิบเจ็ดนะครับ วันที่เจ็ดก็บ่แน่อาจสิพามินตาไปปลดหนี้ปลดสินกันเนาะเราเนาะ ภาระหนี้สินเป็น เป็น หรือว่าเงินทองที่หา หาบ่พอใช้เนี่ย
เอาไว้ไปซื้อที่ดิน
สำสำคัญต่อการใช้ชีวิตมากมากนะครับ
ไปซื้อที่ดินอยู่เวียงจันทน์เลยแล้ว
โอ้ ถ้ามีข้อยก็ ข้อยไปมื้อนั้นข้อยยัง ยังคิดเลย
ฮะ คิดแม่ง
คิด คิดคือกัน
อยากได้ว่ะ
ถ้าอยากได้ที่ดินประมาณ อ่า ระยะทางช่วงจาก เอ่อ สะพานไทยลาว จากหนองคายไปหาเวียงจันทน์นี่ครับ เฉพาะ เฉพาะเส้นนี้เดะ เส้นอื่นผมบ่ บ่ บ่อยากได้ ผมอยากได้ตั้งแต่เส้นนี้
บ่ อันนี้มัน มันอยู่นอกเมืองแล้วเด้อ คันอยู่แถวนั้นน่ะ
นอกบ่นอกก็ช่าง แต่ว่ามันคือเป็นเส้นทางที่คนไปมาหาสู่กันได้ง่าย
เราก็เอาไปอยู่ในตัวเมืองหั้นตั่ว
ไปอยู่ในตัวเมืองหลายก็บ่ บ่คัก นะครับก็คือสร้างบ้านอยู่จักหลังหนึ่งจั่งประมาณนั้นแล้วก็ไปเฮ็ดห้องอัดนะครับเฮ็ดห้องอัดแล้วก็การที่เดินทางไปมาหาสู่กันนี่มันก็บ่ไกลนะครับก็ส่ำทางทางเที่ยวไปนา
วันที่เนี่ยวันที่ยี่สิบแปดไปอีกวะไปบ่ <laughs>
ช่องทางการทำมาหากินเนาะครับก็ขอแต่ว่าเรามีความอย่างน้อยน้อยมีความฝันไว้ก่อนมีความฝันแล้วเดินเดินตามความฝันให้มันถึงเฮ็ดอิหยังด้วยความจริงจังเนาะครับจริงจังแล้วก็จริงใจพร้อมซื่อสัตย์พร้อมนะครับขยันประหยัดซื่อสัตย์อดทนแค่นี้คงจะเพียงพอนะครับสำหรับการดำดำเนินชีพมีความซื่อสัตย์มีความขยัน
หมดแล้วเด้ข้าวข้อยน่ะ
อืมกินช่วยนะ
พอแล้ว
เอาของหวานมากินไปเอาเอาเอามะพร้าวมากินไป
วุ้น วุ้นมะพร้าวอะ
แม่น
ข้าวของเจ้ายังบ่หมด
<laughs> เจ้าตักหลาย
โอ้ย บ่หลายดอก ส่ำกัน
อืมเจ้าย้านข้อยบ่อิ่ม <laughs>
ก็ย้านเจ้าบ่อิ่มอะ ย้านแท้ ไปหากินให้อิ่มอิ่ม
การช่องทางการทำมาหากินเนาะ
อืม
แต่ละมื้อมันบ่คือกันเนาะลางมื้อก็อืมเราสิเอาหยังมาซื้อกิน <laughs> ลางมื้อก็ได้บ่ได้เลยลางมื้อก็ได้น้อยลางมื้อก็ได้หลายนะครับแต่ละมื้อบ่คือกันแต่ว่าดีใจเด้อครับผมผมดีใจมากๆที่แต่ละมื้อนี่มีเกือบแทบสิบ่เว้นแต่ละมื้อนะครับเว้นก็บ่เกินสองมื้อสามมื้อก็มีงานเข้า
วุ้นมะพร้าว
มื้อเช้าก็มีงานเข้ามาอีกนะครับงานเข้ามาอีกเจ้าหนึ่งนะครับก็ดีใจนะครับสู้ไปนะครับมีกำลังก็สู้ไปมีกำลังใจก็ยิ่งมีกำลังใจยิ่งดีนะครับ
กินให้มันหมดเด้อ เมื่อคืนนี้บ่กินข้าวนะ
โอ้บ่บ่ได้กินมาโดนแล้วเดะเนาะ
อ่า
ข้าวแลง
ข้าวแลงบ่กิน
แต่ว่าน้ำหนักก็สวิงสวิงขึ้นสวิงลงมื้อวานชั่งได้แปดสิบสองจุดศูนย์
มื้อนี้เด้
แปดสิบสามกว่า <laughs> มันว่า
เราบ่เราบ่กินข้าวแต่เรากินอย่างอื่นเดะ
อืมมันก็อยู่ที่คือข้อยเว้าตั้งแต่รอบแรก
ว่าจั่งใด
ในการที่ร่างกายของเราในแต่ละมื้อมันบ่คือเก่า
อืมแซ่บแซ่บ
อานี่วุ้นบักพร้าวครับ
วุ้นมะพร้าว
บักพร้าวเพิ่นมาขายอยู่อั่นหม้องข้างร้านอาหาร
อยู่ ร้านอาหาร
เพิ่นเพิ่นชิมแล้วเพิ่นมักนะครับยี่สิบบาทแม่นบ่
แม่น ยี่สิบบาทได้บักหลายหลาย
ยี่สิบบาทซื้อมาไว้แต่วานใส่ตู้เย็นไว้
แซ่บ
ในกิจวัตรของประจำวันมันก็บ่คิดบ่แม่นว่าเรามันมันสิได้ตามใจเราเนาะ ร่างกายของคนเรา เอ้า คันซั้นมันสิมีมื้อนี้เจ็บหัว มื้อนี้เจ็บท้อง มื้อนี้ดี โอ๊ย สบาย สบายตัว แต่มื้อนี้เจ็บ เจ็บเส้นเจ็บเอ็นจั่งซี้ เราบ่อยากให้มัน ให้มันเป็นเดะเนาะ แม่นบ่ แล้วมัน มันเกิดขึ้นมาเอง มันขึ้นมาเองแบบอัตโนมัติ แบบใด ตามในหน้าที่การงานนะครับ คือผมนี่ ผม ผมสิมักเป็น เป็น เป็นเอ็นเข้าเปี้ยงครับพี่น้อง
แนวใดเอ็นเขาเปลี่ยน
เอ็นเข้าเปี้ยง เอ็นเข้าสะบัก เอ็นสะบัก เอ็นประมาณนั้นนะ ของข้อยบ่คือกัน
คิดว่าบ่หมด
ทำงานผมนั่งอยู่สบายอยู่ครับพี่น้อง นั่งหย่อนขาอยู่ตลอดเวลา นั่งอยู่บนเก้าอี้ เก้าอี้นุ่มๆพร้อมนะครับ อยู่ในแอร์เย็นๆ นั่งตาจ้องจอคอม มือข้างนี้พิมพ์ พิมพ์ พิมพ์สองมือล่ะ ข้างนี้จับเมาส์ จับอยู่จั่งซี้นะครับ แล่นไปแล่นมา แล่นไปแล่นมา การที่เราเฮ็ดอยู่จั่งซี้ตลอดนะครับ ตั้งแต่ปีสี่สิบเนาะ ผมไล่มาตั้งแต่ปีสี่สิบ
เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เหงาหลับจั่งซี้ จั่งซี้ว่ะ
ก็หลับแหน่ก็ ก็คือ คือการกลิ้งเมาส์เนี่ย ปีนี้หก ยี่สิบห้าปี ยี่สิบห้าปีตั้งแต่นั่งอยู่ใน อั่น จอคอม ดีที่ว่าสายตายังบ่เสีย ยังบ่ได้ใช้แว่น นอกจากว่าเบาหวานขึ้นคักคักมันจั่งค่อยสิ อือ ตาจั่งค่อยสิมัว แต่ก็น้อยนักน้อยหนาเดี๋ยวนี้ปกตินะครับ แล้วบาดนี้มันเส้น เส้นนี่มัน มันแล่นเข้านำแขนเรานี่ บาดมันจากเนี่ยขึ้นมาอยู่ อยู่ในสะบัก สะบักจม มันก็ปวด
ข้อยก็ปวดกอแขนฝั่งนี้ตั้งแต่ข้อยเป็น
อันนี้ละมื้อ มื้อนี้ที่ได้ไปเนี่ย ที่ได้ไปย่างไปหน้าบ้านอยู่เดี๋ยวนี้เขาว่าแก้ให้แหน่ แก้เอ็นกระเปี้ยงให้แหน่ ประมาณเนี้ย
มื้อนี้นี่หวะ
แม่นมื้อละ ให้เข้าลงท้องก่อน
มือแขนข้างนี้ตั้งแต่มื้อ อันตอนเป็นงูอันหยังงูสวัดน่ะมันปวดตลอดเลย
งูสวัด ถ้าที่พาไปนวดจักผู้ละชั่วโมงก็ว่าย้านมีแต่เดี่ยมว่าติ
เดียม
เดี่ยม เพิ่นสิว่าเดี่ยมเนาะ บ้านเราสิเอิ้นว่านักขี้กระเดี่ยม เลาสิเอิ้นว่าเดี่ยม
แม่นหยัง เอิ้นว่าหยัง
นักกระเดี่ยม
นักกะเดียม
อือ ถ้าภาษากลางเพิ่นว่าจั๊กจี้ <laughs>
กะจี้
จั๊กจี้ คือนัก นักเดี่ยม นักขี้กระเดี่ยมนั่นล่ะ มาครับกิน อั่น วุ้นบักพร้าวบัดนี้ อืม กระดูกอ่อนยำดี
มันมะพร้าวยังจำมะขาม
ให้เบิ่งดูว่ามึง มึงเพิ่นเฮ็ดแนวเพิ่นเฮ็ดไว้เด้อ
<laughs> บ่เบิ่ง
<laughs> มาเบิ่งโลด
เดี๋ยวเขาสิว่ามินตามีท้องติ
อ้อ เจ้าบ่มีท้องเด้อ ตำบักขามครับ ตำบักขามอ่อน <laughs> แต่ว่าบ่ทันกินสิจ่งไว้กินมื้อเที่ยงมื้อนี้ มันกินจักหน่อยนี่ จักหน่อยนี่เห็นบ่ มื้อคืนยังเห็นเพิ่นยังเว้าหยอก
อืม
กันอยู่ว่าสิเอา อั่น ลูก สิบ่คือคือบ่เอาลูกอีกจักคนแหน่ว่าซั้น คนสองคนว่าซั้น ก็คิดว่าอยากได้อยู่อยากได้ลูกสาวว่าซั้นดอก
โอ้ย
<chuckles>
เจ้าสิเลี้ยงได้บ่
ในความมั่นใจของเจ้าของก็คิดว่าต้องเลี้ยงเขาให้ได้เป็นสาวแน่นอน <chuckles> ต้องได้อุ้มหลานแน่นอน
บ่มีแรงอุ้มอะ
ฮะ
บ่มีแรงอุ้มแล้วจัง
อ้าว หลานก็หมายถึงว่าลูกแหม ลูกที่เกิดมานี่ถ้าเขาได้มีผัวมีหยังเขามีลูก อันนั้นเขาเอิ้นหลานเลย
เออ ก็รู้แหละ
<chuckles> ต้องได้อุ้มหลานแน่นอน <chuckles> คือจั่งแม่ใหญ่บัวเห็นบ่เลาเกือบเก้าสิบแล้วครับแม่ใหญ่บัวนะครับ เพิ่นก็ยังห้าวห้าวอยู่ ก็สิอ่ามีหลงลืมไปแหน่ เพราะโชคดีที่เลาบ่มีโรคประจำตัวพี่น้อง บ่เป็นพวกเบาหวานความดันเป็นนั่นเป็นนี่บ่เป็นนะครับ เจ็บหัวปวดท้องก็
ลูกเป็นหมดแล้วเดะ
อั่น ฮะ
ให้ลูกเป็นหมดแล้วเดะ
ให้ลูก เบาหวานในตระกูลนะครับ ในในพี่น้องทั้งเบิดนะครับก็มีผมผู้เดียวที่เป็นเบาหวาน อืม อะ เริ่มต้นด้วยความเคร่งเครียดแหน่จักหน่อยนะครับ ยี่สิบนาทีแล้ว ยาวเนาะ ก็มีแนวคิดแหน่จักหน่อยสำหรับมินตาเนาะ ก็คือทาง ทางเรื่องครอบครัวนะครับ ทางเรื่องครอบครัวทางพู้นก็อาจจะ อา ได้รับเรื่องที่บ่สบายใจมาแหน่นะครับ ก็เฮ็ดให้ซีเรียสนะครับ เคร่งเครียดก็แก้ไขไปเนาะครับ ทุกอย่างมันแก้ไขได้ ทุกอย่างมัน ถ้าเรา ถ้าเราบ่อยู่ซื่อซื่อ ถ้าเราบ่ยอมแพ้ปัญหานะครับ ปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ไขทั้งหมด แม่นบ่
อืม
เรา เรา เราต้องบ่ เราต้องบ่ยอมแพ้มัน เราต้องสู้ สู้กับปัญหา สู้กับค้นคว้าในตัวของเจ้าของว่า ค้น ค้นคว้าตัวของเจ้าของให้พบ ค้นคว้าเจ้าของให้ ให้มันได้ อย่าไปเอาผู้อื่นมาเป็นแบบอย่าง หรือว่าอย่าเอาผู้อื่นมาเป็นหลักเป็นเกณฑ์ เราต้องเอาตามใจเนี่ย อยู่ในหัวใจของเรา ใจของเรา เรามักหยัง ใจของเราอยากเฮ็ดหยัง สิ่งไหนที่ทำแล้วมีความสุข สิ่งไหนที่ต้องการ อันนั้นต่างหากที่คือความสุข
อืม
ถ้าเราเฮ็ดไปตามเขา เฮ็ดเพื่อเอาหน้าเอาตา หรือว่าสิ่งอื่นอื่นซึ่งบ่แม่นสิ่งที่มันเกิดมาจากใจออกมาจากใจแล้ว เอิ้นว่ามันเป็นสิ่งที่หลอกลวง สิ่งที่ปลอมปลอม เป็นของปลอม ถ้าแม่นดอกไม้ก็คือเป็นดอกไม้พลาสติก คือเป็นดอกไม้ปลอม ถึงว่าจะเหมือน เหมือนอยู่นะ แต่จั่งใดมันก็คือบ่ของ บ่แม่นของจริง มันคือ คือเป็นของลิปซิงค์ หรือเป็นแค่ดอกไม้พลาสติก กุหลาบพลาสติก จั่งใดก็บ่สู้กุหลาบแท้นะครับ เพราะฉะนั้น อยู่นำกันอ่า กินข้าวนำกันอิหยังจั่งซี้นะครับ ทุกคนนะครับ ถ้าเรามีความจริงใจให้กันนะครับ มันจะแสดงออกมาถึงภายใน แค่เห็นเงาซื่อๆแค่เดินผ่านแค่ แค่เหลียวเห็นกันจั่งซี้ก็มีความสุข ไม่จำเป็นต้องถึงกับขั้นว่าเออความสุขอยู่ที่การหลับนอนด้วยกันเหรอ มันก็ บ่ได้จำเป็นนะครับ ความสุขอยู่ที่การกระทำอยู่ที่การที่เราได้อยู่นำกันต่างหาก ได้ดูแลกันได้อยู่ใกล้ชิดกัน ได้อยู่ใกล้แล้วก็รัศมีของความรักนะครับ ของความรักมันจะอ่าฉายแววออกมาเฮ็ดให้เรานั่นล่ะมันก็คือความสุขนะครับ มันจะบ่เหมือนกับว่า เราอยู่กันด้วยความจำใจหรือว่าอยู่กันเฉพาะตัวใจบ่มานำ อันนั้นมันเฮ็ดจั่งใดมันหาความสุขไม่ได้นะครับผม มื้อนี้ขอมอบความอ่าสุขให้กับพี่กับน้องนะครับขอให้ทุกคนนะครับอ่าในการใช้ชีวิตให้ราบรื่นนะครับราบรื่นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีร่างกายที่แข็งแรงมีชีวิตที่เป็นอยู่ที่ดีๆ ยิ่งๆขึ้นไปนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามเราสองคนนะครับสำหรับมื้อนี้ อ่าคงจะขอกล่าวคำว่า
สบายดี
สวัสดีครับ